สวัสดีครับผมนายภาคภูมิรอบครอบอยู่ปวช2/1ช่างยนต์ครับผม วันนี้จะมา สาธิตวิธีการเข้าเกียร์ออโต้นะครับ ว่ามันเข้าเกียร์กันยังไงนะครับรถออโต้นะครับอันดับแรกนะครับ ก่อนเข้าเกียร์ทุกครั้งนะครับ มาดูที่เบรกก่อนนะครับ ขวามือจะเป็นคันเร่งนะครับ ซ้ายตรงนี้นะครับจะเป็นเบรกนะครับ ผมก่อนใส่เกียร์ทุกครั้งเหยียบเบรกไว้นะครับ เหยียบเบรกไว้แล้วเรามาดูเกียร์นะครับผม เกียร์ก็จะมีเกียร์ P เกียร์ R เกียร์ N เกียร์ D 2L นะครับผม การใส่เกียร์ก็กดมาครับกดข้างๆ แล้วก็ดันลงมา แต่ว่าเกียร์ P เป็นเกียร์ เอาไว้สำหรับจอดรถนะครับ หยุดรถ ก็ใช้เกียร์ P เกียร์ P นะครับผม ต่อมาเป็นเกียร์ R นะครับ R ก็คือเกียร์ถอยหลังนะครับผมเอาไว้ถอยหลัง เกียร์ N คือเกียร์ว่างนะครับ เกียร์ D เป็นเกียร์เดินหน้านะครับผม ส่วนเลข 2 ตัวนี้ครับก็เป็นเกียร์เดินหน้าเหมือนกันนะครับผม ส่วนตัว L นะครับเป็นเกียร์สำหรับใช้สำหรับทางลาดชันนะครับ แบบว่าขึ้นเขาลงเขาอะไรเงี้ยก็สามารถใช้เกียร์นี้ได้ครับผม แล้วก็หลังจากจอดรถหรือหยุดรถแล้วก็ไปใช้เกียร์ P เหมือนเดิม ครับผม แล้วก็เป็นการสาธิตวิธีการใส่เกียร์ออโต้นะครับขอบคุณครับ